เดี๋ยวพามาดูอะไรลูก
หมูเด้ง
หมูเด้งนะไปดูหมูเด้งกัน ไปเร็วเดินมา
ไปสิไปสิทางนี้สิ
ใช่เหรอ
พาไปดูหมูเด้ง คนเพียบ
ไม่ใช่หมูเด้ง
เดินไปเรื่อยๆลูก
เนี่ยรอพี่ต้นตรงนี้ได้เพราะคนลงนี่เยอะ
เดินไปเรื่อยๆ หมูเด้งที่สวนสัตว์เขาเขียว เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกเรื่อยๆ เดินมองคนด้วยดิมองมอง มันใช่เรื่อง
На, подождите.
เดินตรงเดินตรง ยังไม่มีมันมีอยู่ตรงนู้นนู่นที่คนอยู่เยอะๆอ่ะ
บอกว่า ห้ามให้อาหารสัตว์
ไป
แม่หมูเด้งคอ
ไป ไปดูหมูเด้งจะเจอหมูเด้ง
ไอ้ โปเตมัส
เออได้
ของจริง
ฮะ อะไรนะพูดใหม่
คือจิโปเตมัส
ฮิปโปเตมัสนี่ฟังคนนี้บอก ฮะ
อันนี้ใคร
นี่ไงหมูเด้งไม่ใช่เหรอมาเก็ต ใช่ไหม
อันนี้พ่อหมูเด้งหรือแม่หมูเด้งปะ
ฮิปโปเตมัส
น้องอันนี้น้องหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
อ่ะไปเร็ว
หมูตุ๋นมัน
อันนี้น้องหมูตุ๋นเมื่อกี้นี้
อันนี้หมูเด้ง
อันนี้ใช่แน่ๆเลยมาเก็ตหมูเด้งใช่เลยอยู่ที่นี่เลยคนเต็มเลย
ไปด้วยสิ
หมูเด้งอยู่นี่ ไหนมองเห็นหรือเปล่าอ่ะ
ได้
ให้ปลาอุ้ม ไหน
Because the whole world loves him and we
เนี่ยพ่อมัน
อ๋อจะได้มองเห็นว่า
ไหนนี่หมูเด้ง
ขอได้มองเห็น
ใช่
ก็ใจหมูเด้ง น่ารัก
ใช่เปล่า หมูเด้ง
Bye, we love you หมูเด้ง
หมูเด้งอยู่กับแม่มัน พอยัง มองเห็นปะเนี่ย อันนี้คืออะไรพ่อมันเนาะ พ่อมันเหรอ นี่พ่อมัน อันนั้นแม่หมูเด้งแล้วก็หมูเด้ง
ตกลงว่าห้ามสีเหรอ
ห้ามเกาะห้ามเกาะกระจกบ้าน
<laughs>
ถ่ายไปให้กล้องดูบ้าง เอามาเก็ต
ฟ้าเรามาดิ
เจอหมูเด้งยัง
พี่เจ้าก็
เจอหมูเด้งยัง
ได้ไง
ไม่ต้องถ่ายหรอก
เจอหมูเด้งแล้วใช่ไหม
อึ้งอ่างนะ
เจอหมูเด้งอ่ะ
อ๋อแล้วหมูเด้ง
<laughs> คนเยอะมาก
ไม่ดูอะไรกันวะเนี่ย
แค่นี้แหละ
ดู เออดูแค่เนี้ย
แค่นี้แหละมาเก็ตเอาไงความรู้สึกเป็นไง เจอแล้วเป็นไงอธิบายบอกหน่อย
ยูโรที่บ้านมึงเหมือน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม พอยังไปยัง กลับเลยนะ
ยัง ไปดูแรดก่อน
เอาไปดูแรดก่อนไป ไป ถ่ายเสร็จยังถ่ายเสร็จแล้วไปหมูเด้ง ไม่จะคนมาถ่ายรูป
น่ารักอ่ะ
ไป